สวัสดีครับ วันนี้มาพูดคุยถึงเรื่อง ที่ กำลังโด่งดังแต่ละวันแต่ละวันหน่อย <laughs> หลายคนคอมเมนต์มาครับ ก็ขอขอบคุณทางช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี ผมหนุ่มเสรภูมิก็ยินดีน้อมรับทุกท่านนะครับ ที่ท่านวิพากษ์วิจารณ์มานะฮะ กลับมาที่ประเด็นของ ที่กล่าวหาว่า พันตำรวจโททักษิณ หรือท่านนายกทักษิณกับ ซึ่งไม่สบายได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ มันก็เกิดปัญหากับ คนที่เห็นต่าง คนที่คิดว่า นี่คืออภิสิทธิชนที่จริงแล้วครับในการรักษาเนี่ย กรมราชทัณฑ์เขาจะเห็นว่าในเรื่องการ เจ็บป่วยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับเขาก็มีสถานที่เฉพาะในการรักษา นะครับ เขาดูความจำเป็น ความสำคัญ ในเรื่องการนำนักโทษ ออกมารักษานะครับเขามีกฎระเบียบอยู่แล้วนะเบื้องต้น ก็อย่างที่เห็น กฎระเบียบมันออกมาก็คือสถานที่พยาบาล แห่งนี้ครับ เป็นสามารถเป็นที่คุมขังของ เรือนจำได้นะฮะ ก็เกิดปัญหาแล้วครับ คนที่จับประเด็นพวกนี้ เอามาพูดเอามาโจมตีกัน และล่าสุดครับเมื่อวานนี้ครับ ไอ้นี่ <laughs> ไม่ ไม่ใช่นักโทษ นะครับ ก็กลุ่มพันธมิตร ไปยึดทำเนียบไปยึดสนามบินดอนเมือง ห้ามคนเข้าคนออก ล่าสุดครับก็ยกคำร้อง อืม คนหนึ่งติดนะ ท่านนายกทักษิณถือว่าโดนจองจำอยู่ แต่พันธมิตรไปยึดสนามบิน ซึ่งเป็นสนามบินสากลนะครับ ใครเข้าไปแตะต้องมีความผิดนะเสียค่าปรับ แต่เมื่อวานนี้เราจะเห็นว่า นายกทักษิณ โดนตัดสินคดี จากกลุ่มรัฐประหารขึ้นมา ยึดอำนาจ เขาเรียกประเคนเข่าศอกเข้าไปที่ นายกทักษิณครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งครับ ซึ่ง สร้างให้บ้านเมืองปั่นป่วนจนมีการรัฐประหารเกิดขึ้น ตกลงคนไหนล่ะ ที่เป็นอภิสิทธิชน กลุ่มไหนล่ะครับ ที่ไม่ได้รับโทษทันอยู่ตอนนี้ครับ เราจะเห็นนะครับปิดบ้านปิดเมือง ปิดสนามบินสองสนามบิน ปรับคนละห้าหมื่น รอลงอาญาก็มี นะฟ้องร้องกันอยู่ มันก็ตามกระบวนการที่ทำที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ครับ แต่ก็ไม่ ยอมรับกันแหละครับพยายามที่จะสร้างสถานการณ์พยายามที่จะสร้าง วาทกรรม ที่ผมพูดไว้ในคลิปก่อน <coughs> พยายามที่จะปลุกปั่นพยายามที่จะระดมมวลชนครับ พยายามที่จะตีกระแสนี้ให้ได้ครับ แต่คงไม่เกิดหรอก นะครับ ผู้นำม็อบหน้าส้นตีนวันนี้นะครับไม่มีทางครับ คือ การที่จะทำมวลชนนี่ครับ นี่ทำง่ายๆครับตอนนี้ โลกโซเชียลต่างๆเนี่ย แม้แต่ วาทกรรมบอกว่า พรรคก้าวไกลถ้าไม่ได้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับคนจะลงถนน เต็มถนนไปหมดครับ แต่หลังจาก พรรคเพื่อไทยตั้ง รัฐบาลได้ครับผมก็ไม่เห็นมีใครออกมานะครับ เขาคงพอแล้วครับ ในเรื่องการที่ออกมาต่อสู้ในข้างถนนนี่ครับ น่าจะพอแล้วครับ น่าจะเกิดการเบื่อหน่ายนะครับ นี่ บางทีเนี่ยสถานการณ์มันก็สร้าง การรับรู้ของพี่น้องประชาชนพอสมควรนะผมบอก นะ ผมก็ตัวยงคนหนึ่งเหมือนกันครับ ในเรื่องระดมมวลชนและเรื่องเรื่องที่นำมวลชน ออกไปถามข่าวถามข่าวออกไป นะ ถามหน่วยงานครับ ที่คิดว่าไม่ชอบมาพากลนะผมก็คนหนึ่งเหมือนกัน แต่ตอนนี้ครับ ผมมาทำธุรกิจทำมาหากินนะฮะ ไม่มีเวลาเลยครับในเรื่องนี้ครับแต่ก็อยู่ในกระแส นะฮะ ถึงได้บอกว่า พอเหอะนะครับ ที่บอกว่าจะระดมมวลชนจะเอาคนมากดดันเนี่ยครับ ยากตอนนี้ครับต้องบอกว่ายากครับอ่า และหน้าตาแบบนี้ครับ ไม่น่าจะเกิดครับ ผมท้าได้เลยว่าไม่น่าจะเกิดครับเออ มีลุงมีป้าไม่กี่คนแล้วครับเออ ที่จะเดินตามคุณฮะ กระแสมันไม่ได้อะไรมันก็ไม่ได้ครับ หันมาทักพรรคพรรคการเมืองบ้างครับ พรรคการเมืองเนี่ยอย่างพรรคเพื่อไทยเองเขาก็พยายามที่จะ ทำนโยบายที่เขาวางไว้ครับ ทำนโยบายเพิ่มมาครับเพื่อจะพัฒนาประเทศ ออกมาต่อต้านออกมา ค้านกัน เริ่มจากเงิน ดิจิตอลวอลเล็ต มา แลนบิดนี่ แลนบิดเองนี่ครับ เขามอง นะครับ หลายรัฐบาลเขาจ้องมองครับเหมือนสนามบินหนองงูเห่าครับไม่มีใครทำได้ นะครับ หลังจากนั้นครับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ได้เป็นนายกรัฐมนตรีสั่ง นะฮะ บอกว่าต้องทำ ก็ประสบความสำเร็จมาครับมันก็มีกลุ่มก้อนที่คัดค้านนะ พี่น้องจำได้ไหมครับในช่วงหนึ่งเขาบอกว่าสร้างสนามบิน สุวรรณภูมิขึ้นมาแล้วครับรันเวย์ล้าวครับล้าวอยู่นั่นแหละครับล้าวโอ้โหครับ ล้าวแทบจะบินไม่ได้เลยครับตีข่าวกันไม่ว่าจะเป็นข่าวหลัก สื่อหลักสื่อเทียมทั้งหลายที่เขาว่านั่นนะ เอามาตีข่าว ฝั่งตรงข้าม ที่ไม่ชอบพันตำรวจโททักษิณ เอามาตีข่าวครับ ตีเพื่ออะไรครับตอนนั้นเขายกไปทั้งกระบี่เลยครับ เขาจะยุบสนามบินดอนเมืองเลยครับไอ้พวกกลุ่มก้อนที่ได้เงินจากสนามบินดอนเมืองครับ นะฮะ ไม่ได้อะไรเนี่ยครับ ก็พยายามตีครับผลสุดท้ายเนี่ยเขาก็โยนก้อนเนื้อเข้ามานะครับ จนเขาโยนภายในประเทศเข้ามาในที่ดอนเมืองครับถึงได้เงียบไป ทุกวันนี้มีใครพูดบ้างล่ะครับสนามบินล้าวครับ เช่นเดียวกับบินแลนบิดนี่ไง แลนบิดก็เช่นเดียวกันครับ มีคนออกมาค้านครับอย่าทำเลยเกิดความเสียหายได้ไม่คุ้มเสียนะครับ แต่ที่จริงแล้วอ่ะ นโยบายนี้ก็เป็นนโยบายที่มันดี นะครับ พยายามกันเหลือเกินครับพยายามที่จะคัดค้านยกแม่น้ำทั้งห้ามาคัดค้านกันครับ เนี่ย ลักษณะเดียวกัน กับพี่น้องจำได้ไหมครับโรงงานถลุงแร่ เออ แทนแทนทะล่ำไง ที่ไปเผากันไงมีกลุ่มก้อนพวกหนึ่งไปเผาเลยโรงงานแทนทะล่ำอ่ะ เออ บอกว่ามันเป็นมลพิษ นะฮะ มันเปิดในเมืองไทยไม่ได้ ปรากฏว่าเป็นไงล่ะครับเปรียบเทียบดูสิครับ เออ สิงคโปร์นี่ครับไม่มีโรงไม่มีเหมืองแร่สักโลสักเหมืองครับ เป็นเกาะครับ ประเทศเขาเป็นเกาะไม่มีเหมืองแร่สักเหมืองครับแต่มีโรงถลุงแร่ครับคิดดูสิ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ใครเสียประโยชน์ครับ แต่นักการเมืองบางกลุ่มนะฮะ นักการเมืองฝ่ายค้านนะผมบอกตรงๆเลยครับ คุณคิดยังไงล่ะครับ ไม่หาผลประโยชน์เข้าประเทศนะครับมาคัดค้านนะครับ คุณไปเห็นดีเห็นงามกับสิงคโปร์หรือไง หรือคุณได้ทุนจากสิงคโปร์หรือไงคุณมาค้านอยู่ตอนนี้ครับ ฮะผมถามหน่อยสิ โรงงานแทนทะลัมโรงงานถลุงแร่ที่เขาเผาไว้นะฮะ แต่ก่อนเป็นคดีความนะฮะ นั่นฮะ มีคนมาเปิดเผยบอกว่ามีเงินงบประมาณจากต่างประเทศครับ มาหนุนม็อบเพื่อไม่ให้เปิด เพื่อเขาจะได้เอาแร่เถื่อน ใส่เรือเอาไปขายที่สิงคโปร์ แล้วสิงคโปร์ก็เปิดโรงงานถลุงแร่ไง ไม่เห็นเขาตายเลย ไม่เห็นเขาเสียหายเลยครับ แต่ประเทศไทยที่เป็นประเทศที่ใหญ่ มีพื้นที่เยอะแยะครับ เปิดไม่ได้ อันไหนที่อำนวยความสะดวก อันไหนทำประโยชน์ให้ประเทศชาติมันก็ต้องมองเลยครับ มันเป็นพล มลพิษไหม ก็ต้องป้องกันครับ แต่ที่จริงแล้วครับ ทุกอย่างที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเขาเขื่อนเหมือนกันครับประเทศชาติมันเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา ก็มีพวกอนุรักษ์หาเหวอะไรไม่รู้ นะครับ ก็จะไปอ้างบอกป่าไม้ก็จะสูญหายพันธุ์สัตว์มันก็จะสูญหายครับ เทคโนโลยีทุกวันนี้ครับ สัตว์ประเภทไหนก็แล้วแต่เขาเลี้ยงเขาขยายได้ทั้งนั้นแหละครับถ้าคุณจะสร้างจริงๆครับ อืม มันต้องมีการทดแทนกันสิครับเขาหัวโล้นก็เยอะแยะ ไปตั้งประเด็นให้เขาสิครับการไฟฟ้าเขาจะไปสร้างเขื่อน พลังไฟฟ้าจากเขื่อนจากน้ำเนี่ยครับ เออถ้าคุณทำตรงนี้บริเวณเท่านี้คุณก็ต้องไปปลูกป่าเขาหัวโล้นซึ่งเป็นที่สาธารณะเพื่อชดเชยในการที่สูญเสียป่าไปสิครับ ไม่ใช่ไปห้ามอย่างนี้ก็สร้างไม่ได้อันนั้นก็สร้างไม่ได้ครับ เออเวลา ไฟฟ้าไม่พอใช้ก็ไปด่าเขา มันต้องมีเหตุมีผลพอสมควรดีครับในเรื่องแบบนี้ครับ ต้องช่วยเหลือสิครับมองว่าประเทศชาติได้ประโยชน์หรือเปล่า ไม่ใช่ค้านเอามันครับ ไม่ใช่ค้านหลับหูหลับตาค้านอย่างเดียวครับ หลายคนกับนักธุรกิจใหญ่ๆเขาเห็นดีเห็นงามนะครับ นโยบายของรัฐบาล แค่ระบบการใช้เงินพวกคุณก็ยังไม่รู้เลย ว่าทำไม เขาต้องออกเงินเงินนี้นิกิตอลวอลเล็ตมานะฮะ ออกมาเพื่ออะไรครับทำไมไม่จ่ายเงินสดทำไมไม่ จ่ายโดยตรงเลยล่ะครับเอาเงินสดไปซื้ออะไรก็ได้ครับ คุณออกมาในรูปแบบนั้นครับ คุณรู้แค่ไหนล่ะครับในการจ่ายเงินสดนะครับว่ามันจะไม่โกงกันครับ คุณมีความรู้แค่ไหนครับ อาทิตย์เขาตามจับกันทุกวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นอบต.การเมืองท้องถิ่นต่างๆจับนายกอบจอบจอบตเนี่ยนะ ก็โกงกินนี่นะครับในระบบแบบนี้ครับ เงินสดนี่แหละเงินใต้โต๊ะนี่แหละครับ ทำไมคุณไปเห็นดีเห็นงามแบบนั้นล่ะครับ เงินดิจิตอลวอลเล็ตกับถ้าออกมาได้มันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้แน่นอนล่ะครับ คุณทำธุรกิจอะไรล่ะคุณรู้แค่ไหนล่ะครับ คุณขอเงินพ่อเงินแม่ใช้อยู่ใช่เปล่า เห็นใจพี่น้องประชาชนบ้างสิครับ เห็นใจพี่น้องผู้ที่มีไม่มีกินบ้างสิครับ คุณเป็นสส ได้เงินเดือนมาแสนกว่าบาทครับมีหน้ามีตา นั่งในกรรมาธิการ หลายชุดครับ เคยคิดไหมว่าพี่น้องประชาชนเขากินอะไรครับวันๆน่ะ เขาทำมาหากินอะไร ราคาข้าวก็ยังไม่สูงขึ้นครับผลผลิตน้อยลงน้อยลงฮะเคยพัฒนาบ้างครับ คุณจะแก้กฎหมายอย่างเดียวครับแก้เพื่ออะไรล่ะครับ แก้เพื่อพี่น้องประชาชนหรือเปล่าครับแก้เพื่อตัวเองทั้งนั้นครับ ผมเห็นยื่นอยู่นี่ครับ เอาความสะใจเอาความพอใจของตัวเองนะครับ คนอื่นคิดผิดหมด ถ้าตัวเองคิดน่ะถูกหมด ไปคิดเสียใหม่ครับ อย่าคิดว่ากระแสมา อย่าคิดว่าอนาคตคุณจะ รุ่งโรจน์ครับไม่จริงหรอกครับ ในเมื่อเหตุการณ์มันยังไม่เกิดขึ้น ในเมื่อเหตุการณ์ ปัจจุบันทันด่วนนะครับมันเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลาครับ ไปคิดใหม่ครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่ค้านแต่ค้านครับถามประชาชนเขามั่งเขาต้องการอะไรครับ ไม่ใช่เอาใจตัวเองอย่างเดียวครับ กฎมีกูจะฝ่าฝืนอย่างเดียวมันไม่ใช่ครับ อ่ะฝากไว้ครับคลิปนี้ เอามาบ่นเช้าๆให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ